หลังจากที่หิมะตกนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะในหมู่บ้านของเปรียวนะคะจะเต็มขาวโพลนไปด้วยหิมะค่ะ สวยงามไปอีกแบบนะคะ อากาศอยู่ที่ประมาณ-10 ถึง-12 ค่ะทุกคน นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนช่วงฤดูหนาว การขับขี่ยานพาหนะก็จะค่อนข้างยากลำบาก ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ถ้าผู้ใดวิ่งรถมาทางขวามือ เราก็ต้องให้เขาไปก่อนค่ะ คือกฎในสวีเดนเป็นแบบนี้เนาะค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนในหมู่บ้านของเปียวก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะก็มีบ่กี่หลังคาเรือนค่ะจะเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างเงียบนะคะแล้วก็อยู่ใกล้ร้านทำฟันค่ะคลินิกทำฟันนะคะนี่แล้วก็ใกล้กับในเมืองค่ะขับรถนี่ก็ใช้เวลาประมาณ5นาทีก็ถึงเมืองแล้วค่ะทุกคนเป็นไดแน่คะบรรยากาศช่วงฤดูหนาวสวยงามหรือเปล่าคะทุกคนเดี๋ยวจังใดมารอรับชมกันเลยนะคะนี่เป็นสะพานโมทาร่าค่ะหน้าร้อนก็จะสวยไปอีกแบบหน้าหนาวก็จะสวยไปอีกแบบเปียวชอบมากเลยค่ะคือบรรยากาศในเมืองของเขาจะเปลี่ยนไปทุกๆ3เดือนเนาะค่ะแต่ว่าช่วงหน้าหนาวนี่จะค่อนข้างยาวแน่นะคะส่วนตึกที่สูงๆนี่คือเขาเพิ่งก่อตั้งได้ประมาณปี2ปีนี่แหละค่ะทุกคนเนี่ยค่ะในเมืองของเขาก็จะติดกับทะเลสาบนะคะทุกซอกทุกซอยเนี่ยค่ะลงไปนี่ก็จะเป็นทะเลสาบตึกเหลืองๆนี่เปียวก็เคยอยู่ค่ะทุกคนตอนที่เปียวเป็นโสดนะคะแล้วก็ตึกสูงๆนี่ฝั่งขวามือเปียวก็เคยอยู่ค่ะทุกคนแถวนี้จะบ่ค่อยน่าอยู่เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะจะมีต่างดาวเข้ามาอยู่หลายแล้วก็จะมีความวุ่นวายนะคะจะบ่ค่อยปลอดภัยเหมือนเมื่อก่อนนะคะนี่แหละค่ะเส้นทางนะคะถนนก็จะเต็มไปด้วยหิมะการขับขี่นะคะก็ต้องระมัดระวังค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับเปียวอีกแล้วเนาะค่ะตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงค่ะเปียวมีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก่อนอื่นเปียวต้องกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องของเปียวด้วยค่ะวันนี้เปียวจะมาแจ้งข่าวค่ะทุกคนถ้าผู้ใดเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะต้องระวังแล้วก็อย่าประมาทค่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้มีผลมากเลยนะคะทุกคนเปียวนะคะได้คุยกับเพื่อนเปียววังเมื่อวานเนาะค่ะนางก็โทรคุมส่งข้อความมาหาเปียวตอน 11 โมงเช้านะคะพอดีเปียวนวดลูกค้านะคะเปียวจะนวดลูกค้าเปียวจะยุ่งเลยตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึงเที่ยงนะคะเปียวจะยุ่งบางวันก็จะถึงเที่ยงครึ่งเปียวจะบ่ได้มีเวลาเบิ่งข้อความหรืออิหยังซี้นะคะเปียวจะคุยกับลูกค้าพอนวดลูกค้าเสร็จเปียวก็จะคุยกับลูกค้าคุยกับลูกค้าเสร็จก็จะ จองเวลาครั้งต่อไปจั่งซี้นะคะ ปีหน้าจั่งซี้นะ ลูกค้าก็จะจองเวลาไปจนถึงเดือนมีนาจั่งซี้ เปรี้ยวก็พยายามเฮ็ดให้ลูกค้าอยู่ แล้วก็เข้าห้องน้ำนะคะ ฟ้าวไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็มานวดลูกค้าคนใหม่ แล้วก็ทำความสะอาด ก็เลยบ่ได้เห็นข้อความที่เพื่อนส่งมานะคะ มาเห็นอีกเทื่อหนึ่งก็ประมาณเที่ยงกว่าๆ แล้วนะแม่ค่ะ ว่างไหมแก ว่าซั่น ส่งข้อความมา แล้วบัดนี้หลังจากนั้นส่งข้อความมาอีกว่า ยืมเงินแหน่ 10,000 เดี๋ยวสิคืนให้ แล้วบัดนี้ข้อความคำเว้าที่บอกกับเปรี้ยวนะคะ เพื่อนเปรี้ยวบ่เคยเว้าแบบนี้จั่งซี้นะคะ คือเฮารู้จักกันมาตั้งแต่อายุ 15 เนาะค่ะเนาะ คือเฮาคุยกันเกือบทุกวันนะคะ แล้วแบบช่วงหลังๆ มานี่เฮาจะคุยกันบ่อยจั่งซี้นะคะ มันเฮ็ดให้เฮารู้นะคะว่าบ่แม่นเพื่อนเฮา แล้วเปรี้ยวก็เลยลองโทรไปนะคะทุกคน บ่รับ แล้วก็บอกว่าบ่มีสัญญาณ เปรี้ยวก็เลยคิดว่าบ่แม่นเพื่อนเปรี้ยว เพราะว่าเพื่อนเปรี้ยว บ่ว่านางสิเฮ็ดอิหยัง นางอยู่ต่างประเทศ หรือนางนั่งอยู่ในรถกับแฟน นางจะรับสายเปรี้ยวตลอด แล้วยิ่งเป็นเรื่องสำคัญที่นางคุยค้างไว้ คือเรื่องยืมเงิน นางจะต้องรับจั่งซี้นะคะ นางจะบ่เคยที่สิบ่รับสายเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ นอกจากว่าอยู่บนเครื่องบินอิหยังจั่งซี้นะคะ เฮาสิรู้กัน เพราะว่าเฮาสิคุยกันบ่อย แล้วส่งข้อความบอกจั่งซี้นะคะ แล้วบัดนี้นะคะ ล่าสุดนั้น เปรี้ยวกับนางคุยกันเรื่องเงินนะคะ เงินผ้าป่า เงินกฐิน แล้วก็เรื่องน้ำปลาร้า แล้วก็จะให้เปรี้ยวส่งน้ำปลาร้าไปให้อยู่ไส เฮาก็คุยกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนเปรี้ยวลาวสั่งปลาร้า น้ำปลาร้านะคะ เปรี้ยวก็เลยจะส่งไปให้แม่เพิ่น เพิ่นก็ให้ที่อยู่เปรี้ยวมาเด้อค่ะ แล้วบัดนี้ของเปรี้ยวเองก็มีข้อมูลสำคัญ คือเปรี้ยวส่งเบอร์ธนาคาร ที่อยู่บ้านอิหยังเปรี้ยวทุกสิ่งทุกอย่างให้เพื่อนเปรี้ยวในข้อความนะคะ ทุกคน ในข้อความ Messenger นะคะทุกคน แล้วบัดนี้เฟซของนางนะคะถูกแฮ็กนะคะทุกคน เฟซถูกแฮ็กแล้วเขาเอาข้อความเนี่ยค่ะ เขาเตะนางออกจากเฟซเลย แล้วเขาก็เปลี่ยนรหัสเป็นของเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ส่งไปขอเงินทุกคนน่ะแหมค่ะ แล้วเพื่อนนางน่ะค่ะ คนที่เขาสนิทกันเนาะ เขาก็คิดว่านางต้องการความช่วยเหลือ บางคนโอนเงินก็บ่เบิ่งเด้อค่ะว่ามันบ่แม่นชื่อนามสกุลของนางน่ะแหมค่ะ เป็นชื่อนามสกุลของผู้ชาย ก็ยังโอนให้อยู่ ลางคนน่ะโอนให้ มีผู้เสียหายหลายคนนะคะ แต่บางคนที่เขาฉุกคิดได้จั่งซี้นะคะ เขาว่าบ่แม่นแน่นอนเลย เพราะว่านางบ่เคยยืมเงินจั่งซี้นะคะ แต่เพื่อนบางคนจั่งซี้นะคะ เขาฟ้าวโอนให้นะแหมค่ะ ก็สุดท้ายแล้วก็เสียเงินหลายคนนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน บางครั้งเฮาชะล่าใจ เฮาคิดว่าเป็นเพื่อนเฮา เป็นญาติเฮา เป็นคนในครอบครัว แต่จริงๆ นะ เวลาที่ถูกแฮ็กนะคะ หมู่เปรี้ยวเคยถูก แล้วก็ญาติพี่น้องเปรี้ยวเคยนะคะ แล้วก็เพราะเฮาส่วนมากเราจะเป็นคนจีนแล้วก็คนต่างชาตินะคะ แต่อันนี้เป็นภาษาไทย แต่ภาษาไทยที่เขียนกับเปรี้ยวนะ เขียนภาษาไทยที่บ่แม่นภาษาที่เปรี้ยวกับแฟน ที่เปรี้ยวกับเพื่อนคุยกันจั่งซี้นะคะ มันเฮ็ดให้เฮาเห็นหลายอย่างจั่งซี้ เปรี้ยวก็ว่า เอ๊ะ บ่ ก็เอ๊ะหลายอย่างอยู่นะคะ แต่ว่าเรื่องยืมเงินหรืออิหยังนี่ก็ซ่าง เฮาจะต้องคุยกันให้เห็นหน้าหรือโทร บ่รับสายเปรี้ยวบอกว่าสัญญาณบ่ติด สัญญาณบ่ว่างอิหยังซี้นะคะ เปรี้ยวก็เลยส่งข้อความคุยกันกับหมู่เปรี้ยว แล้วหมู่เปรี้ยวก็เลยให้นางนะคะ ไปเปลี่ยนเฟซใหม่จั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะทุกคน เหตุการณ์อิหยังบางอย่างแบบเนี้ย อย่าชะล่าใจนะคะ เพราะว่าเฮาต้องรีบสะกิดใจเลยว่า เออ เหตุการณ์แบบนี้ เรื่องคนยืมเงิน หรือบ่ว่าจะเป็นเพื่อนคนในครอบครัวไผก็ซ่าง เปรี้ยวก็บอกแม่นะคะว่า ถ้าผู้ใดไปทำนองนี้นะ ไปหาแม่หรือว่าโทรคุยกับแม่ หรือว่าให้แม่ยืมเงิน บ่ว่าจะเป็นเฟซเปรี้ยว หรือคนในครอบครัวไผก็ซ่าง แม่ห้ามนะ นอกจากว่าแม่โทรศัพท์คุยกับเขาให้เห็นหน้า จั่งเชื่อว่าเป็นคนนั้นอีหลีจั่งซี้ เพราะว่าแม่เปรี้ยวจะเจอดุเลยนะคะ แม่เปรี้ยวเมื่อก่อนลาวจะโอนเงินให้คนบ่อย คนในหมู่บ้านจะมาหาลาวนะคะ แล้วหลังๆ น่ะ แม่เปรี้ยวถูกมิจฉาชีพเนี่ยโทรไปหาลาว บอกว่าหลานตกรถ หลานเป็นนั่นเป็นนี่ ส่งเงินมาให้ได้แหน่บ่ จักพันสองพันจั่งซี้นะแม่ค่ะ แม่เปรี้ยวลาวรู้ว่าบ่แม่นหลานลาวจั่งซี้ ลาวก็บล็อกไป แม่เปรี้ยวเจอบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าเป็นผู้เฒ่าจั่งซี้นะคะ เขาก็โทรไปหาลาวดุนะคะ แม่เปรี้ยวลาวก็บ่ได้เผลอจั่งซี้นะแม่ค่ะ เปรี้ยวก็เลยโทรไปย้ำแม่อีกมื้อเช้านะคะ ว่าถ้ามีเปรี้ยวหรือว่าผู้ใดก็ซ่าง ถ้าไปคุยเรื่องเงินกับแม่ ให้แม่บล็อกไปเลยเด้อ อิหยังซี้นะ เพราะว่ามันอันตรายนะคะทุกคน เฮาจะต้องฉุกคิดเลยว่าเป็นไปได้บ่ อยู่ๆ คนมายืมเงินเฮา โดยที่เฮาบ่รู้สาเหตุว่าเขาสิเอาเงินไปเฮ็ดอิหยัง จั่งซี้น่ะแหมค่ะ แล้วก็การยืมเงินของคนเนี่ย มันจะต้องคุยกัน ได้ยินเสียง แล้วก็ได้เห็นหน้า ต้องรู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยัง ต้องเฮ็ดเป็นกิจจลักษณะจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะ เปรี้ยวมาแจ้งข่าวให้ทุกคนรู้นะคะว่า เรื่องพวกนี้เป็นอิหยังที่เฮาชะล่าใจบ่ได้นะคะ เพื่อนในเฟซบุ๊ก ถึงจะเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กหรือว่าเป็นคนที่เฮารู้จักกันก็ซ่าง อย่าชะล่าใจโอนเงินให้คนไว การที่โอนเงินเฮาก็ต้องเบิ่งด้วยนะคะ ว่าชื่อนามสกุลแม่นชื่อของเพื่อนเฮาหรือเปล่า ก่อนสิกดโอน เฮาต้องเบิ่งให้แน่ชัดนะคะ มีหลายเหตุการณ์นะคะ เฮ็ดให้เปรี้ยวเคยเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ เปรี้ยวเฮ็ดเพจเนาะค่ะ ก็จะมีผู้ชายเข้ามา ขอคุยได้ไหมครับพี่ หลายคนมากเลยค่ะทุกคน เกือบทุกวัน เปรี้ยวบล็อกไปหมดนะคะ แล้วล่าสุดก็มีผู้หญิงนะคะ มาลองทำท่าถามว่าเปรี้ยวเป็นคนหนองคายหรือเปล่า แล้วขอโทษนะ พี่ชื่ออะไร ทั้งที่เฟซของเฮาเป็นชื่อเฮาจั่งซี้นะแหม มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเห็นหลายอย่าง เปรี้ยวก็เลยบล็อกไปเลยนะคะ แล้วเรื่องพวกเนี้ยนะอันตรายมากเลยนะคะ เฮาต้องระมัดระวัง เพราะถ้าเขาแฮ็กเฟซเฮาได้ มันมีข้อมูลสำคัญของเฮาอยู่ในหั้น บ่ว่าจะเป็นธนาคารอิหยังซี้นะคะ ต่อให้เฮาลบออกไปแล้วในข้อความ มันสามารถกู้กลับคืนมาได้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย สิ่งสำคัญนะคะ เขาจะบ่ค่อยส่งให้กันทางนี้นะคะ แฟนเปรี้ยวเองลาวเฮ็ดงานไอที ลาวบ่เล่นเฟซเลยค่ะทุกคน แล้วลาวบ่ส่งของสำคัญในเฟซ ในเมสเซนเจอร์เลย แล้วเพิ่นก็บ่เล่นของพวกนี้เลยนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เปรียวมาแจ้งให้นะคะ ต้องระมัดระวังกันเด้อค่ะ เหตุพวกนี้บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดนะคะ ถ้าเกิดเสร็จแล้วเราต้องรีบติดต่อให้คนซอย หรือว่าไปเพจของ Google โดยตรงนะแม่ค่ะ ให้เขาช่วยเหลือแล้วก็สร้างเฟซใหม่ขึ้นมานะคะ นี่แหละค่ะ ทุกคน เปรียวก็เอาเรื่องของเพื่อนมาเล่าให้ฟังนะคะ ขอให้ทุกคนตรวจสอบแล้วก็ระมัดระวังนะจ๊ะ ช่วงนี้กำลังระบาดอีกครั้งนะคะทุกคน สวัสดีจ้า ดูแลตัวเองเด้อ บ๊ายบาย